หมดแล้วถ่ายรูปอะไรแล้ว หมดแล้ว โอ้ อย่าทำ ไม่เอา ไม่ได้ บ่นก็ไม่ได้ บ่นนิดเดียวก็ว่าก็ว่าบ่นนิดนึงก็งอนก็บ่น ก็เฮงทำตัวไม่น่ารักเอง ไม่น่ารักใช่ไหมแม่จะไม่รักนะแม่จะตีให้ แอบก็หนูไม่น่ารักจริงๆหนูงับแม่ทำไม เนี่ยแม่ว่าเฮงไม่เคยได้เลยเพราะว่าแม่ว่านิดเดียวเฮงก็เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมแล้วแล้วให้ทำยังไงเฮงก็อยากไม่น่ารักเฮงก็ทำตัวดีๆเออ ว่าไม่ได้เลยอ่ะ ว่านิดหน่อยก็มีเสียง ไหมหนาวไหมข้างนอกหนาวไหม หนาวไหมยังดื้อหรือเปล่า ยังไม่ดื้อแล้วนะ ถึงยัง ถึงบ้านยัง ยังไปตั้งแต่เช้าเลยยังไปขายหวยเราช่วยป๊าป๊ามามาตั้งแต่เช้าเลย แอะ แอะ อะ ห้ามแตะห้ามงับ พี่แหง งับได้ไหมงับได้ไหม งับไม่ได้งับไม่ได้แม่จะตี ตีอย่างงี้เลย อ่ะ ตีก็ไม่ให้ตี ว่าก็ไม่ให้ว่า ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เลย แต่ตีก็ไม่ให้ตี ว่าก็ไม่ให้ว่าแต่ก็ทำตัวไม่น่ารักอ่ะแล้วหนูทำตัวไม่น่ารักอ่ะหนูทำตัวไม่น่ารักให้แม่ตีได้ไหม อ่ะไม่ได้อ่ะไม่ตีไม่ตีไม่ได้ตีไม่ได้ทำไมไม่ทำไมแม่ตีไม่ได้เออหนูเจ็บโอ้หนูเจ็บหนูเจ็บโอเคแล้วแล้วหนูจะทำตัวดีๆใช่ไหมหนูจะทำตัวดีๆแล้วใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอเคโอเคโอเคโอ้ เฮงจะทำตัวดีๆแล้วนะ ครับครับ นะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คราวนี้จะตีจริงๆแน่เจ็บ อ่ะแล้วลุงจะงับหรือจะบ่น หยิกได้ไหมหยิกได้เปล่า เฮ้ย เฉียงทุกคำเลยเฉียงทุก คำเลยเนี่ยเนี่ยเถียงเก่งแข็งเก่งทุกคำเลย อ๋อทำไมหนูไม่นั่งดีๆมันจะตกเนี่ย โอ้วิวสวยจังเลย สวยจังเลยอากาศดีจังเลยเจ็บขาแล้วครับเจ็บขาแล้วครับ ไปแล้วครับ เอามานั่งดีๆมา เร็วๆเร็วๆไอ้เดี๋ยว ไอ้เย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  โอ้สวยไหมสวยไหมสวยไหมพระอาทิตย์สวยไหมครับ พระอาทิตย์สวยไหมครับที่นี่บ้านผมเองครับ บ้านของพี่อยู่ที่ไหน มาบ้านผมเองครับสวยมากเลย พระอาทิตย์สวยมากเลยครับ สวยไหมสวยไหมโอ้ นี่บ้านผมเองครับ ทะเลแห่งภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู แล้วอะไรต่อ ฮะ อะไรต่อ อะไรต่อไอ้บ้านของผมนะ บ้านของผมดอกไม้งามสามฤดูแล้วอะไรต่อ แค่นี้เหรอ อะไรแค่นี้ ไม่รู้รู้แต่ว่าสวย รู้แต่ว่าสวยครับสวยครับอากาศดีครับอากาศดีครับ ผู้คนก็น่ารัก หมาก็น่ารักครับหมาก็น่ารักนะครับ ฟรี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  เป็น เคยเห็นแต่แมวกวักเป็นหมากวักได้ไหมหมากวักทำหมากวักดิ เฮงทำหมากวักดิ เฮง เฮงเฮง ทำหมากวักดิหมากวักดิ เร็วทำหมากวักดิ หมากวักกันทำหมากวักอย่างนี้เร็ว กวัก หมากวักกันทำหมากวักกัน เร็ว ทำหมากวักกันเร็วจะให้กินขนม เฮงกินไหมขนมอ่ะ กินป่ะฮะ กินขนมไหม กินขนมไหม ฮะ กินขนมเปล่า ทำหมากวักกันก่อนหมากวักหมากวักหมากวัก หมากวักเร็วหมากวัก เร็วฟังมาเนี่ย ทำหมากวักให้ดูก่อนไม่ได้ ชมจ้วยจ้วยจะจะถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ
หมาให้โอ้ยโอ้ย อ่ะอ่ะ อย่ากัด อ่ะ ทำใจให้มันสงบก่อน
อะไรครับ
อ่ะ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 
ฮะไหนนาฬิกา
ห่วงแม่ห่วงแม่
นาฬิกา นาฬิกา
อะไรอะไร
ฮะ
อะไร
อย่าเอาน้องเข้าไป
อย่าเข้าไป
ของหมาของหมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ไม่งับหรอกเฮงไม่ได้งับ เฮงไม่ได้งับไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ของเฮง เฮ้ย
อย่ากัดนะของเฮงนะ
เออ
อย่าไปกัดมือเนาะพี่
นี่นี่เฮงจะงับอันนี้ครับเออเฮงไม่ได้งับมือ
ปล่อย
ยังไม่ได้ครับเฮงต้องเอาอันเอ้ยเฮงมา พาวินต้องเอาอันไหนเอ้ยพาวินอยากเล่นอันนี้อ่ะเฮงให้พาวินเนาะ
ให้พาวิน
อืม
ให้พาวินอ่ะ อ่ะ
แต่ห้ามอมนะคะห้ามอมนะเออ
นี่เอานี่
เออให้เฮ่
นี
งเห็นไหม ให้เฮง
อะไร อ่ะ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 เอานี่เอา
อืมอย่าเข้าบอกเอง
ไอเด็กคนนี้
อืม อ่าอ่าอ่าอย่าได้อ่ะ
อ่ะอ่ะหน้าตายปล่อยเดี๋ยวขาติดเดี๋ยวเอาตะกร้ามาให้
อืม
เฮงนั่งลงเฮงนั่งลงเฮงนั่งลง
มีแต่ฝุ่นลูก
อืม
อุ้ยไม่มีขี้อะไรไม่รู้นี่
เออไม่ใช่ที่เป็นเป็น อะไรเปื่อยมันร้อนแล้วมันละลาย มันเล่นไม่ได้ฝุ่นเยอะค่ะฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะพี่ราวินฝุ่นมันเยอะ
ปล่อย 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 ปล่อยปล่อย ปล่อย
อะไร
ปล่อยปล่อย ปล่อย
นั่นนั่นนั่นปล่อยปล่อยเร็ว ปล่อยเร็วไปเอาอันใหม่เอาอันใหม่
ตีนะ
พี่พาวินเอาอันใหม่เอาอันนี้พี่พาวินเอาอันนี้อ่ะ เอาอันนี้ดีกว่าอ่ะ
น้าต่ายช่วยหนูดิ
พี่วินเอาอันนี้พี่พาวินเอาอันนี้เออเอาอันนี้เอาอันนี้เออเอาอันนี้เออ
อืม
เราเราไม่แย่งน้องแบบนั้นเราต้องหาอย่างอื่นมาแลกกับน้อง เข้าใจไหมคะ
ก็ใจค่ะ
ค่ะเพราะว่าน้องก็จะดึงน้องก็จะใช้พลัง
อ่ะเฮง
น้องไม่รู้เรื่องอ่ะ มีเปล่ามีน้ำให้น้องกินหรือเปล่า
นี่ไงมีอยู่ น้องกินอยู่น้องหิวน้ำอย่าไปแย่งของหมากิน
ไม่ได้
เอาวอันกระดูกกระดูกปลามันอยู่ไหน
พาวิน
จะเอาให้มัน
กระเป๋าเข้ามาไหมอะกระเป๋าอ่ะ
ไม่กระเป๋าอยู่ข้างนอก
เออเอาข้างนอกเลย
แม่
กระเป๋าตั้งอยู่ตรงเรากินข้าวหนุนพี่ลิน
อย่าป้อนข้าวเฮง
อืม
เออดูดิเห็นจะกินข้าวหรือเปล่า ยังไม่กินข้าวหรือเปล่า
เฮงได้กินข้าวยังนี่ กินไหม จะกินไหม
นั่งลงเออ
ของกินอยู่มา
<laughs> ครับ
ใช่
กัดเมื่อกี้เนี่ยเนาะอยากออกไปข้างนอก
เดี๋ยวมาเล่นอยู่ด่ะ ว้าย
พาเวนเฮง
นะ
อยากกลับอยากไปดู เฮง กิน
อย่าไปญาติเลย
ไม่ได้ไม่ได้เฮงกินข้าวอยู่ นะเขางับเอานะ งับเอานะนี่นี่นี่เอากิน
เฮง เฮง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 
ไม่ได้เธอจะไปคว่ำจานข้าวเขาไม่ได้นะคุณ
สนใจหน่อย คุณกินไม่ได้นะคุณ
อืม
ค่ะ
คุณไม่ใช่หมานะคะ
กินเลยกินเลยไม่ต้องสนใจ กินเลยพี่เฮงสนใจเลย อ้าวอิ่มแล้วครับ
เฮงกินไหม
อิ่มแล้วครับ
อ๋ออิ่มแล้วโอเคเดี๋ยวพี่เก็บนะ
เอาเอาน้องมาแล้วน้องมากินแล้ว
อืมมัม
มัมไม่ได้ไม่ใช่ของหนูมัมของหมามัม โอ้โอ้
อืม
โอ้ โอ้โอ้ ทำไมพลังเยอะจังเนี่ยโอ้โอ้
ระวังเด้อระวังหน่อยนะระวังหน่อยเด้อ
อย่าอย่าเล่นน้ำเฮงเฮงหน้าตาเอาเอาพาเป็นไปแกะแกะเดี๋ยวหนูนั่งแกะแกะ
โอ้ชอบกินพี่ลินป้อนชอบกิน พี่ลินป้อนชอบกินเหรอ ชอบกินพี่ลินป้อนเหรอ
พาเวน ไม่ใช่
ไหน
เฮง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 
โอ้โหเร็วมากครับคนนี้หอมหอมนางหอมนางหอมนางดมเบิง
เฮงมากินน้ำ
หอมนางดม
อย่าไปกัด จิมีน้อง
ยี่มิอะไรหรอ น้องเป็นผู้ชาย
ได้
ผู้ชายนี่เรียกอะไรอ่ะโจโมะเหรอเอ้ย
จิมีนะเย
จีมิเหรอ
ผู้หญิง
ไหน
อ่า
ไหน เธอพี่ลินบอกระวังจิมิระวังจิมิ เธอมีจิมิเหรออภาวินเธอมีจิมิเหรอ ไหน
ไม่ต้องสนใจ
อืมไม่ต้องสนใจ กินข้าวตัวเองไป
เฮง เฮงเฮง เฮง
ไม่ได้โอ้ยชนหัวแล้ว
ถ้ากินอันนี้หมดจะให้กินน้ำ เฮงจะกินไหม
อืม
ไม่เอามันจะชนตา
จะให้ป้อนใช่ไหม กิน กินไหมถ้ามันเก็บนะ เก็บหมดนะ
อืม
เฮง
อืม อืม
เฮง
อืม
กินน้ำ โอ๊ยพาวิน เอา เอาหน้าเธอเช็ดเลยนะ
พอแล้วพี่เฮงพอแล้วโอ้ยน้ำน้ำพี่ไอรินเอาผ้ามาเช็ดเร็วพี่ไอรินเอาผ้ามาเช็ดอ้าววันนะซักตีนใส่น้ำสู
มึงก็กินน้ำตัวเองไป
เฮงเฮงกินน้ำอิ่มแล้ว กินน้ำอิ่มแล้ว เอาไปเก็บเอาไปเก็บ ไปเก็บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับเก็บแล้ว เก็บแล้วเอาไปเก็บแล้วไปเก็บแล้ว
อิ่มแล้วเหรอเฮงอิ่มแล้วเหรอ
ใช่ นั่งลงขอมือ ขอมือ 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 กระโดด
จะไปไหนคนเนี้ย
กระโดด กระโดด กระโดด
อะไรน้องกระโดดใส่เหรออ๋อคนนี้เนี่ยจะไปไหนคนเนี้ยโอ้
เฮงกระโดด
ย
กระโดด
ตายแล้วคนเนี้ยนะจับไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้อยากเล่นอยากเล่นกับคนนี้งับไม่ได้ครับงับไม่ได้ น้องน้องเล็กอยู่งับไม่ได้พี่เฮงไม่ได้นะไม่ได้นะ หนูจะไปเอาอะไร
เอานี้
พี่บาวิน เอา
อืมเอา
อ่ะเนี่ยนอนเล่นกับน้องเนี่ย ไม่ได้
เฮงนั่งลง เฮงนั่งลง
เฮง
นั่งลงเฮงนั่งลง
เฮงเฮงเฮงฮงฮงเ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 ฮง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 เฮง
โอ้อ้วนเปิดแอร์ก่อนเนาะสู
เฮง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 
ฮะอะไรอะไร
เฮง เฮง เฮง
โอ้ย
สมน้ำหน้า
งงเนาะ
เป็นอะไร
เฮงหัวชน
โอ้ยน้ำมูกใหญ่เหรอน้ำมูกใหญ่เหรอ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่เฮง